สรุป Mitsubishi xForce แพงหรือไม่มีการเปลี่ยนใจหรือเปล่าหลังจากที่ได้ทดลองขับคันนี้ครับ พูดตามตรงเลยนะ เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องการขับขี่ของคันนี้ก่อนละกันนะครับ เพื่อที่จะได้ดู feeling โดยรวม และเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีว่าคุ้มหรือเปล่าแพงหรือไม่ จากที่ผมได้ลองขับคันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงภาพโดยรวมเลยอ่ะผมรู้สึกประทับใจกับการขับขี่ของคันนี้มากๆเลยครับ ถ้าคุณดูในเรื่องของระบบโหมดการขับขี่ต่างๆอ่ะคือมันจะมีอยู่ ห้า โหมดนะครับ ถ้าพูดถึงการขับขี่นะ คือจะมี normal มี tarmac มี gravel มี mud แล้วก็มี wet นะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาทดลองดูกัน และจะมีอีก สอง อันครับ คือ อี วี แล้วก็ อี วี Charge นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ แรงม้ารวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่เขาเคลมไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือตาม Eco Sticker เลย แต่ว่าครั้งนี้เราทดสอบอัตราสิ้นเปลืองเป็นจริงเป็นจังยังไม่ได้ เพราะว่าเราขับอยู่ในสนามปิดนั่นเองครับ การขับขี่อัตราการเร่งคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ คือมันไม่ได้แบบโอ้โห speed แบบอลังการงานสร้างขนาดนั้น แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานโดยรวมอะครับ อันเนี้ยถือว่ามีพละกำลังที่ดีใช้ได้เลยครับ คุณเหยียบแป้นคันเร่งอะคือคุณรอรอบแป๊บหนึ่งน้อยมากครับ แป๊บเดียวเองจังหวะเดียวเลย แล้วมันก็มาเลย แล้วพอมันไปนะครับ คือมันแบบต่อเนื่องใช้ได้เลยครับ คือมันไม่ได้เร็วที่สุด แต่ว่ามันไม่ได้อืด มันไม่ได้ช้าเลยครับ สมมุติถ้าเราเปรียบเทียบเกียร์นะเต็ม สิบอะครับ มันจะอยู่แบบจากครึ่งอะขึ้นไปนะครับ ถ้าตีไว้คือ เจ็ด หรือว่า แปด เต็ม สิบ เลยโดยประมาณนะครับนี่แค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆ ส่วนเรื่องเบรกอะครับ คือผมจะต้องเหยียบแป้นนะครับ ลึกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะหยุดนิ่งแบบสนิทเลยนะครับ บางทีถ้าเราคุ้นเคยกับเบรกที่แบบแข็งอะคือแบบเราเหยียบนิดนึงอะมันก็เอาอยู่แล้ว แต่ว่าเนี้ยคืออาจจะต้องเหยียบลึกนิดหนึ่งนะครับ Mood and Tone การขับขี่คือจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบาย comfort และนุ่มนวล ช่วงล่างอ่ะผมว่าเกาะถนนได้ดีนะ คือมันจะมีในเรื่องของระบบที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ก็คือ Active Yaw Control หรือว่า เอ วาย ซี นะครับ แล้วก็มีระบบ traction ด้วยที่ทำงานควบคู่กันไป ซึ่งมันจะช่วยให้ Mitsubishi xForce คันนี้ทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะเวลาเราเข้าโค้ง หรือว่าเวลาเรา lane change เปลี่ยนเลนเป็นต้นนะครับ อันนี้คือมันจะช่วย support เลย คือถ้าพูดตามตรงถ้าไม่ได้มีระบบพวกนี้นะครับ ช่วงล่างมันอาจจะไม่ได้firm ถึงขนาดนั้น แต่มันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ในขณะเดียวกันเราไม่สามารถปิดระบบนี้ได้นะครับ ก็เลยพูดถึงภาพรวมเลยว่าการเกาะถนนหรือว่าเวลาเราเข้าโค้ง lane change ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเลยครับ ถือว่าโอเคนะ ประทับใจอยู่เหมือนกันเลยครับ ส่วนการขับอะที่ผมลองนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการขับขี่มันจะมีโหมด normal แล้วก็โหมด tarmac ที่เป็น sport normal อ่ะคือก็คือขับเรื่อยๆ ทั่วๆไปของเรา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณขับโหมด normal อ่ะแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันอาจจะไม่ได้แรงถึงขนาดนั้นนะครับ เราใช้โหมด tarmac ก็ได้นะครับ adrenaline คือแบบรู้สึกว่ามันแรงมากยิ่งขึ้น และรู้สึกว่ามันขับสนุกมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลย คือผมลองศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทั้ง สองระบบเนี่ยเออผมรู้สึกว่าอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ handling พวงมาลัยโหรู้สึกว่า grip ลงมือมากครับ เวลาเราหัก lane change แบบเนี้ยเออมันรู้สึกว่าแบบมัน firm อ่ะและมันมั่นใจอะครับ คือเนี่ยลองอยู่ใน track ซึ่งโค้งอ่ะมันจะค่อนข้างแคบอ่ะคือมันต้องใช้ประสิทธิภาพของพวงมาลัยครับ handling แบบเนี้ยคือแบบเออรู้สึกโอเคเลย และในขณะเดียวกันตอนที่ลองเข้าโค้งอะครับไม่ว่าจะเป็นในโหมดแบบ wet หรือว่า gravel ก็ตามอะครับคือแบบรู้สึกว่า handling ของพวงมาลัยอะเอาอยู่แบบเออโอเคเลยครับ คือมันไม่ได้แบบโอ้โหปังแบบ the best in class สำหรับผมนะ แต่ว่ามันอยู่อันดับต้นๆอ่ะสูงๆ แน่นอนครับในเรื่องของประสิทธิภาพ พูดถึงโหมด gravel แล้วก็ wet แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ได้ลองมาเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นอีก สอง โหมดนะครับที่ตัว Xforce อันนี้มีมาให้นะครับ gravel คือเวลาเราลุยแบบถนนแบบฝุ่นดินดินเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมได้อย่างชัดเจนเลย wet ก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมติถนนมันเปียกนะครับ เราก็สามารถใช้โหมด wet ได้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวรถเก็บอาการได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันผมก็ลอง normal นะ บนถนน wet นะครับที่เข้าโค้งนะ เอาจริงมันเห็นความแตกต่างได้อยู่นะครับ normal อันเนี้ยคือมันไม่ได้เปียกมากนะ เพราะว่ามันเป็นการจำลองอะครับ คือมันก็เอาอยู่อะแต่เอาจริง ๆ แล้วอะการที่เราไปเซตเป็นโหมด wet อะมันเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะ ก็คือสมมติถ้าถนนมันเปียกแบบเพราะฝนตกนะครับ ก็ใช้โหมด wet ดีกว่านะครับ มันจะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ต่างกันพอควรครับ gravel ก็เช่นเดียวกัน สมมติถ้าเราแบบไปลุยแบบดินหรือว่าแบบเล็ก ๆ น้อยๆนะ หรือว่าฝุ่นนะครับ ก็ใช้โหมด gravel เหมือนกันนะครับ ส่วนอีก สอง โหมดนะครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของพวกไฟฟ้านิดนึงครับ ก็คือจะเป็น อี วี charge แล้วก็ อี วี อย่างเดียวครับ ถ้าเราใช้ อี วี อย่างเดียวเลยครับ คือมันจะขับได้ประมาณ สามถึงหก กิโลเมตร ถ้าเราดูตรงกราฟิกหน้าจอคนขับอะครับ มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ คือมันจะเต็มอะครับ มันจะมี หก ขีด ถ้าเราใช้แบบเต็มอันนั้นเลยอะมันจะขับได้อยู่ประมาณ สามถึงหก กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเวลาเราขับอะเราจะต้องแบบเหยียบแป้นคันเร่ง หรือว่าขับแบบโดยที่ไม่ได้kick down นะครับ เพราะถ้า kick down อะคือมันใช้กำลังเยอะ ตัวเครื่องยนต์จะทำงานให้โดยอัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าเราขับแบบอยู่ความเร็วคงที่ไหลแบบเรื่อยๆขับอยู่ในซอยขับอยู่ในหมู่บ้านอะไรแบบนี้มันใช้ได้เลยครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะเลยก็คือสมมติเราจอดรอลูก หรือว่าเราจอดรอใครสักคนหรือว่าแค่จอดอยู่เฉยๆครับแต่ว่าสตาร์ทรถอยู่ครับเราสามารถใช้ อี วี mode ได้นะครับถ้าแบตมันเต็มเลยอ่ะมันสามารถจอดแช่ได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีเลยนะครับมันก็จะ save น้ำมันไปอีก อีกโหมดหนึ่งคือ อี วี Charge อันนี้ก็คือว่าสมมติเราขับโหมดปกติของเราอะ normal tarmac อะไรก็ว่ากันไปอะครับ และแบตเตอรี่อะมันเหลือต่ำอะครับ แน่นอนมันก็จะ drop ในเรื่องของประสิทธิภาพ และเราต้องการให้มันชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปครับ เผื่อเราอาจจะใช้ อี วี mode ในภายหลังแบบนี้เราก็ใช้ อี วี charge อันนี้ได้ครับ คือมันก็จะปั่นหรือว่า generate พลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่นี่ก็คือเราขับขี่ได้ปกติทั่วไปเลย อันนั้นก็คือในเรื่องของการขับขี่นะครับ เบาะนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันล็อกตัวหรือว่ามันลงตัวถึงขนาดนั้นนะ เออ คือแบบเวลาผมหักโค้งหรือว่า lane change เปลี่ยนเลนแบบนี้นะครับ คือรู้สึกว่าตัวมันก็โยกไปด้วยครับ ซ้ายขวาว่ากันไปตามจังหวะนะ ก็คือมันอาจจะไม่ได้แบบปังที่สุดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตละกันนะครับ แล้วก็การเก็บเสียงก็เงียบนะ เงียบประมาณหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ลองบนถนนจริงอะครับ เราอาจจะต้องลองอีกทีในเรื่องของเสียงรบกวนแบบพื้นถนน หรือว่ารถรอบๆเรานะครับ อันนี้หรือว่าเสียงลมด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้คือต้องว่ากันอีกที แต่ว่าจากเสียงเครื่องอะครับ คือถ้าเรา kick down อันนี้คือได้ยินแน่นอน แต่ว่ามันไม่ได้ดังถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบบางคันสมมติเรา kick down ครับ แล้วเราเหยียบแป้นคันเร่งปึ้งไปเลยสุดเลยนะ คือเราจะได้เสียงเครื่องแบบดังดังมากครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันได้ยิน แต่ว่ามันอยู่ในระดับแบบ stable แบบกลางๆนะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันติดขัดหรือว่าอึดอัดใดๆทั้งสิ้นเลยครับ และสรุปแล้วคันนี้ยังแพงอยู่หรือเปล่า ถ้าเอาองค์ประกอบโดยรวมมารวมกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคานะครับ อ่ะ มันจะมี สาม ตัวนะครับ ตัวเริ่มต้นตัว Ignite ตัวกลางคือตัว Ultimate และตัวท็อปสุด Ultimate X มันจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นอยู่ด้วยแหละครับ สมมติถ้าคุณเป็นลูกค้าเก่าคุณจะได้ส่วนลดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท หรือว่าดอกเบี้ยตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ช่วงส่งมอบรถนะครับของ Xforce จะอยู่ช่วงเดือนพฤษภาคมเลยนะครับ อันนี้ก็คือเผื่อท่านใดที่จองรถไว้แล้วนะครับสำหรับผมอะถามว่าเปลี่ยนใจไหม ผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนใจนะ แต่ว่ามันมีมันมีปัจจัยนะครับ คือถ้าเป็นตัว Ultimate อะหรือว่า Ultimate X อะส่วนตัวผมยังรู้สึกว่ามันยังแพงๆอยู่นิดนึง คือแน่นอนถ้าเราเปรียบเทียบกับ บี เอส ยู วี กันเองเลยอะมันอะไม่แพงครับ เพราะมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยอันนั้นอะไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี Corolla Cross Nissan Kicks นะครับว่ากันไปนะครับเยอะมากมายในกลุ่มนี้นะครับคือมันไม่ได้แพงที่รู้สึกว่าแพงอะเพราะว่ามันคือในเรื่องของความคาดหวังมากกว่า ถ้าพูดตามตรงเลยครับตลาดตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดีมากนัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเทรนด์อะโดยเฉพาะจากฝั่งประเทศจีนนะครับเวลาเขาเปิดตัว อี วี หรือว่ารถอะไรก็ตามครับราคามันจะแบบ ไม่สูงมากอะมันก็เลยคิดว่าเทรนด์เนี่ยมันจะตามมา แต่พอคันนี้มา มันอาจจะขัดขัดนิดนึง แต่ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนใจอ่ะและรู้สึกว่าไม่แพงอ่ะ คือจริงๆอ่ะเทคโนโลยีเนี่ยในเรื่องของการขับขี่อ่ะมันมีให้ทุกรุ่นย่อยเลยครับ และถ้าคุณดูตัว Ignite อ่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะ ผมบอกเลยนะตัวคุ้มเลยครับ เพราะคุณได้ประสิทธิภาพทั้งหมดเลยในเรื่องของการขับขี่และราคานี้ เก้าแสน บาท โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยครับ และถ้าคุณไปดูspec sheet นะครับ อันนี้ผมก็สรุปมาเบื้องต้น ออปชันที่เขาตัดไปอ่ะมันตัดออกไปไม่เยอะครับ หลักๆเลยก็คือในเรื่องของชุดแต่งนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบกับตัวเริ่มต้นนะครับ กับตัว Ultimate แล้วก็ Ultimate X เลยนะคือหลักๆเลยนะ คือมันจะตัดเรื่องของชุดแต่งนะครับ ด้านหน้าข้างท้ายนะครับ พวกสเกิร์ตอะไรแบบนี้ ไฟตัดหมอกหน้านะครับสัญลักษณ์ Xforce ตรงนี้ตัดออกไป ท้ายที่เป็นแบบไฟฟ้า Wireless Charger ตัดออกไป แล้วก็ในเรื่องของลำโพงที่เป็น Yamaha Premium Sound นะครับ อันนั้นเลยหลักๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเป็น Yamaha Premium Sound อะคือถ้ามันเป็นตัวท็อปสุดเลย ผมลองมาแล้วล่ะ อันนี้มีเฉพาะตัว Ultimate X นะ คือแบบโอ้โหเสียงชัดแจ๋วเลยครับชัดจริง ชัดจริง ชัดมาก ๆ เลยครับ และการเล่นการใช้งานต่างๆอ่ะ โอ้โห บอกเลยว่า เยี่ยมมาก ๆ เลยครับ คือมันจะมี setting ที่เราเซตได้ในหลากหลายโทนนะครับ Mood and Tone เลือกได้หมดเลย อันนี้ก็วาร์ปมาอยู่ภายในของตัว Mitsubishi xForce กันนิดนึงนะครับ เพราะว่าพูดตามตรงครับ คืออันนี้ที่เรามาทดสอบกันนะครับ คือมันจะแบ่งเป็นรอบๆครับ และพอดีเวลาของผมหมดแล้วนะครับ ก็เลยมาข้างในนี้แทนนะครับ เพื่อจะได้ให้ท่านอื่นได้ทดสอบกันด้วยนะครับ โอเค เรามาต่อกันครับ ถ้าเราพูดถึงการใช้งานของคันนี้แล้วอะคือถ้าดูเบาะแถวที่สองอะผมลองนั่งแล้วพื้นที่โอเคเลยครับ head space head room นะครับ หรือว่าพื้นที่ตรงขานะครับ รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่โดยรวมอะครับ ถือว่าโปร่งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแบบจริงๆอ่ะ ส่วนตัวแล้วถ้าเราแบบใช้งานเลยครับ ผมว่านั่ง สอง ท่านก็พอนะครับ ถ้านั่ง สาม ท่านมันอาจจะเบียดเบียดนิดนึง แต่วันนี้ก็คือปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Mitsubishi xForce หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่เราจะวางแขนตรงกลางนะครับ หรือว่าที่มีช่องวางแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำตรงกลางครับ เราจะต้องดึงเชือกลงมานะครับ อันนี้คือมาจากข้างหลังเลยนะครับ จากตรงเบาะกลางเลยครับ มันมาทั้งแท่นเลย และในขณะเดียวกันผมลองพับเบาะแถวที่ สอง ลงหมดเลยนะครับ เผื่อใครต้องการพื้นที่ท้ายรถมากยิ่งขึ้น คือเอาจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เรียบที่สุด แต่ถ้าเอาเน้นการใช้งานจริงๆอ่ะ ผมว่าถือว่าโอเคครับ แต่ถ้าใครแบบซีเรียสหรือว่าแบบโฟกัสเลยอ่ะว่ามันต้องเรียบที่สุดนะครับ อันนี้ก็ย้ำก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เรียบที่สุดนะครับ Kick Sensor มีเฉพาะตัว Ultimate กับตัว Ultimate X นะครับ ก็คือเปิดท้ายโดยใช้เท้านะครับ ที่เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะไม่มีให้นะครับ ส่วนหน้าจอผมว่าการใช้งานอ่ะมันโอเคเลยนะ โอเคคือ หนึ่ง มันใหญ่นะครับ จอรู้สึกใหญ่ แล้วก็ text นะครับ หรือว่าฟอนต์นะครับ รู้สึกใหญ่ครับ มันเห็นแล้วมันรู้สึกแบบสบายตา อันนี้ผมชอบมากครับ คือจริงๆ ก็เริ่มมีอายุมากยิ่งขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าแบบเอออะไรที่แบบตัวอักษรที่มันแบบใหญ่ๆอ่ะ เออ มันก็รู้สึกว่าแบบมันเออ happy นะครับ มันรู้สึกว่ามันเคลียร์แล้วมันชัดเจนดีนะฮะ และระบบการใช้งานต่างๆ ตรงหน้าจอก็ดูได้หมดเลยนะครับ ที่ผมชอบอะคือมันจะมีในเรื่องของ traction แล้วก็ active yaw control นะครับ ตรง traction นะครับ คือเวลาล้อเราหักซ้ายหักขวาครับ มันก็จะหักตามด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังมี ยู เอส บี Type A ให้อย่างละช่อง แล้วก็ Type C อย่างละช่อง สีภายนอกสำหรับรุ่นย่อยจะแตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นตัว Ignite นะ ที่ตัวเริ่มต้นเลยจะมีสีขาว สีดำ และสีเทาที่เลือกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวกลางคือตัว Ultimate นะครับ จะมีสีขาวที่เป็นหลังคาดำ สีเงิน สีเทา แล้วก็สีดำ แต่ถ้าเป็นตัว Ultimate X นะครับ ก็คือจะมีสีขาว สีเทา สีเหลือง สีแดง ทั้งหมดนี้คือจะเป็น Two Tone พร้อมกับหลังคาสีดำ แล้วก็จะมีสีดำล้วนให้เลือกให้อีกสีหนึ่งครับ ส่วนสีภายในถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัว Ignite อ่ะจะเป็นสีดำล้วนเลย แต่ถ้าเป็นตัว Ultimate หรือว่า Ultimate X อ่ะจะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ อันนี้เราไม่สามารถเลือกสีได้นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่ง จบเลยนะครับ สุดท้ายเลยก็คือคุ้มไหมแพงไหมสำหรับผมไม่แพงและคุ้มครับ ตัว Ignite เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้คือรู้สึกว่า the best เลยสำหรับผมนะ ประสิทธิภาพการขับขี่ทั้งหลายดีหมดเลยเหมือนกันหมดเลย ออปชันที่ตัดออกไปไม่ได้เยอะมากนักครับ พอรับได้ถ้าเทียบกับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณไปเปรียบเทียบอ่ะอ่ะสมมตินะ Yaris Cross ก็ราคาเฉลี่ยเฉลี่ยใกล้เคียงกัน หรือถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับ บี เอส ยู วี อ่ะอันนั้นก็คือจะสูงกว่าหรือแพงกว่า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างแน่นอนเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณแบบชอบ Mitsubishi xForce ลองขับแล้ว แต่อยากจะได้ชุดแต่งหมดเลยนะครับ รอบคันนะครับ หรือว่าอยากได้ออปชันเพิ่มนะครับ ก็ดูตัว Ultimate หรือว่า Ultimate X ก็ได้ อันนี้ราคาไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ standard หรือว่าปกติเลยละกันนะครับ แต่นี้ที่ผมพูดว่าแพงแต่ก่อนนะครับ ก็คือแบบมันคือที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือมันเป็น first impression แล้วก็ความคาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะถูกกว่านี้หน่อยแบบนี้ครับ มันจะได้แบบ ปังไปเลยหรือว่าบูมไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกระแสนะครับ ภาพโดยรวมแต่ส่วนตัวนะผมก็รู้สึกประทับใจนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นกับทุกอย่างที่ได้มานะครับ เดี๋ยวสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็การขับขี่โหมดการใช้งานต่างๆด้วยครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคา มันถูก มันแพง มันปัง ประทับใจหรือไม่ ก็พูดคุยกันมาเช่นเดียวกันนะ สรุปผมอะชอบนะครับสำหรับ Mitsubishi xForce แนะนำตัวเริ่มต้นเลยครับ ผมว่าคุ้มดีที่สุดแล้วครับ สุดท้ายผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ โหมด normal ลองดูครับกับตัว Mitsubishi xForce หนึ่ง สอง สาม ไป โอเคครับ อันนี้จะเป็นโหมด Tarmac นะครับศูนย์ถึงร้อย Tarmac ก็คือสปอร์ตนั่นเองนะครับป่ะหนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห เห็นความต่างได้ชัดเจนอยู่นะ feeling นะ โอเคครับ เราจะใช้โหมด อี วี กันนะครับ แต่ว่าการใช้โหมด อี วี นี่ก็คือจะเป็นแบตเตอรี่กับมอเตอร์ทำงานอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราขับแบบคือแบตเตอรี่อะครับของตัว Xforce นะครับ คือถ้าเต็มเลยมันจะมี หก ขีด หลักๆ แล้วอะครับ คือถ้ามันเต็มเลยครับ มันจะขับได้ประมาณ สามถึงหก กิโลเมตรนะครับ อันนี้อยู่ที่การขับขี่ของเรา แต่ว่าการที่อยู่โหมด อี วี จริงๆอะถ้าเราเร่งแบบหนักๆ หรือว่า kick down นะครับ คือเครื่องยนต์มันก็จะตัดทำงานควบคู่กันไปแบบอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราขับแบบ soft ๆไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ถ้าผมแตะเบาๆเนี่ยไม่มีปัญหาครับ อันนี้ผมแตะคันเร่งเบาๆครับ เพิ่มความเร็วไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ทีละนิดทีละหน่อย แต่ถ้าผม kick down นะครับหนึ่ง สอง สามพวกนะครับ ไฟเครื่องยนต์มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณนี้เลย อี วี นะครับ สีฟ้านะ แต่ถ้าผมปล่อยนะครับ นี่สีเขียวคือเป็นการ regenerate กลับเข้าไปนะครับ นี่อยู่ในโหมด อี วี อย่างเดียวเลยนะ แต่สมมุตินะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็น normal นะครับ ปั๊บเราจะสังเกตเรื่องสีที่เปลี่ยนไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบนะครับปึ๊บนิดนึงแค่แต่เบาๆครับ แต่ถ้าดูตัวเครื่องยนต์นะครับเนี่ยผมเหยียบแป้นคันเร่งอยู่นะครับ คือมันจะไม่ได้มีสีอะไรขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันแค่จะสว่างขึ้นมานะครับ แค่จะสื่อว่ามันทำงานอยู่นะครับ นะครับ มันจะสว่างนิดนึง แต่ถ้าผมปล่อยนะครับ มันก็จะดับลงนะครับ อะไรประมาณนั้นเลย อันนี้คือ charge mode นะครับ คือการที่เรา charge mode ก็คือว่ามันจะปั่นพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนแรกอะครับ มันอยู่ประมาณแบบ สองถึงสาม ขีดนะ แต่นี่ขึ้นมา ห้า ขีดแล้วครับ สีเหลืองคือเป็นตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับผมเวลาที่เราเอี้ยวพวกเส้นมาลัยพวงมาลัยหรืออะไรเงี้ยครับตัวเส้นก็จะเอี้ยวตามองศาที่เราเลี้ยวเลยใช่
อ่าครับนี่เลยครับเนี่ยครับหักพวงมาลัยนะครับ นี่ก็หักตาม โอเค และนี่ก็คือเสียงเซ็นเซอร์นะครับนะครับ มันยังไม่ใกล้มาก แต่พอใกล้แบบหมดเลยปื้มนี่ อ่าโอเคครับ ไปทาง
ใช่ครับผมนี่เลยครับถูกต้องครับ
ขวานะครับ โอเคครับผม
หมดไปเลยครับสองรอบ
เขาให้ความเร็วเท่าไหร่ครับ หรือได้เลย
ใน station นี้ก็จะไม่เกินสามสิบห้าครับ
อ๋อโอเคครับ โอ้ อ๋อโอเคเข้าใจ
ลูกค้าจะรู้สึกว่าแบบว่า feeling มันไม่เหมือนกับโหมด rest เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ อ๋อ
แต่ว่าระบบ เค วาย ซี เนี่ยครับก็ยังทำงานควบคู่กันไปด้วย
ครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะลองขับดูนะครับว่า feeling โดยรวมเป็นอย่างไร อันนี้อยู่ในโหมด normal ปะหนึ่ง สอง สาม ไป let's go อันนี้จะเป็นการเข้าโค้งนะครับปึ๊บความเร็วนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ขออนุญาตแจ้งนะครับตอนนี้รถ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เวลานะครับจะหมดในอีกสองนาทีนะครับ
นี่ดู feeling กันนะครับ ครับดูการเข้าโค้งนะครับ
ขออนุญาตแจ้งพี่ๆสื่อทั้งสองคันนะครับ ทั้งสีเหลืองและคันสีแดงตอนนี้หมดเวลารีวิวแล้วนะครับ